สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้มาอยู่กับผู้ใหญ่เอียอีกแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันสักพักแล้ว ล่าสุดก็ตอนเกี่ยวข้าว นี่ครับ โอ้เดี๋ยวคลิปนี้แวะมาเยี่ยมชมนะครับผู้ใหญ่เอียทำอะไรอยู่ มีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า โอ้รถดำ ขับเองไหมครับรถดำ
ลูกชายครับ
ลูกชายขับ
ครับ
เรียนจบแล้วเหรอ
จบแล้วจบปีนี้
โอ้จบแล้ว
ครับ
โอ้โหซื้อมาปีที่แล้วเนาะ
ปีที่แล้ว
ตอนตอนเสร็จ เสร็จหน้างานแล้ว
ประมาณประมาณมีนาเมเมษาได้วิ่งเมษาอยู่เดือนหนึ่ง
ยังไม่ได้เช็คอะไรเนาะใช้ปกติอยู่
ครับยัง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 เหมือนเดิมยังใช้ได้อยู่
จากอูอินตาน ยางก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
ยังยัง
ปีนี้ก็ลุยเต็มที่แล้ว
งานน้อยปีนี้
งานน้อย
<laughs> พอพอได้ใช้อยู่
โอเคมีอะไรมานำเสนอโอ้รถไถมาใหม่เหรอ
ไถมาใหม่
ผู้ใหญ่ซื้อใหม่
ครับ
โอ้โห
อยู่ไม่ได้
อู้พันเจ็ดเลยนะ
ใช่พันเจ็ดเลย
รุ่นอะไรเนี่ย
อ่า
สองสี่เจ็ด
ดีเอช สองสี่เจ็ด เอช
รถไถ เอ็ม ยู สี่เก้าโอ้โห
ไว้ทำนามันตอนแรกว่าจะเลิกแล้ว
เลิกไม่ได้
ทีนี้มันมัน มันยังไงไม่รู้ มันก็เหมือนว่าเวลาเราไปไปนาไปอะไรมันก็ยุ่งยากเนาะ
อันนี้ซื้อสดเลยไหม
ไม่ไม่ไม่ผ่อนผ่อนครับ
อ๋อดาว คูโบต้าเจริญชัย อยู่ศรีสะเกษใช่ไหมครับ
นี่อยู่ขุขันธ์
คุกคัน
ครับ แต่สาขาใหญ่น่าจะอยู่กันทะลัก
อืม อันนี้ไปลุยอะไรมาบ้างแล้วครับ
ก็ ไปไถนาตัวเองบ้างนิดหน่อย
ไถนาตัวเองได้กี่ไร่แล้ว
เอ้ยนิดเดียว
เพิ่งซื้อมาเหรอ
ซื้อก็ช่วงเดือน มีนาเมษานี่แหละได้เดือนหนึ่ง
มีนาเมษาอ๋อ
ครับได้เดือนหนึ่ง
ก่อนหน้านั้นเราขาย เอ็ม ห้าพันเนาะของผู้ใหญ่ที่ใช้อยู่เนาะ
ห้าพันครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ใช้
ไม่ใช้ไม่ซื้อว่าจะเลิกเลยที่จริง <laughs> ว่าจะเลิก
ว่าจะเลิก
ดีมัน
ดูครับ
ทำนามันมันยากก็เลยก็เลยต้อง
แล้วปีเมื่อกี้ได้อะไรไถจ้างเขาเหรอ
ก็ให้พี่ชายถ่ายให้
อ๋อ ปีนี้จัดใหม่เลยครับโอ้โห
นี่ทั้งนั้น
แล้วไอ้คันรถเกี่ยวที่อยู่ตรงเนี้ย ที่ผมมาถ่าย
อ๋อไปจอดจอดไว้บ้านเขาแล้ว
ยังไม่ได้ขายเหรอ
ไม่ขายโอ้คันไหนคันตัวไทยเสงเหรอ
เนี่ยคันที่จอดในโรงตรงเนี้ย
ในโรงเนี้ย
ครับ
ขายแล้วขายแล้ว
ขายแล้ว
ครับขายแล้ว
อ๋อ
พอดีเขา
ตอนนั้นเรามาถ่าย
ครับพอด
ช่วงเกี่ยวีข้าวเนาะผู้ใหญ่เกี่ยวอยู่แล้วให้ผมมา
ครับ ครับมันมีเจ้าหนึ่งเขามาคุยอยู่แต่ว่าพอดี
ถ่าย
เจ้าของก็ขายเองอีกอีกเจ้าหนึ่งมาดูก็เลยขายไปเลย
อืม ขายไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้ผู้ใหญ่เหลือคันเดียวแล้ว
เหลือคันเดียว
ปีเมื่อกี้ก็คันเดียวเนาะ
ครับคันเดียว
ได้กี่ไร่
แปดร้อยกว่า
โอ้แปดร้อยกว่า
ครับ พอได้อยู่
ไม่ได้ซ่อมอะไรเนาะ
ครับปีที่แล้วแต่ปีนี้ก็ น่าจะได้ซ่อมอยู่
ปีนี้ได้ซ่อมอยู่
ครับได้ซ่อม
ก็จะใช้คันนี้ต่อ
ครับ
ขายไหม
มันคงขายยากมั้งรุ่นนี้มัน
โอ้ผู้ใหญ่ลุยคนเดียวเลยเนาะปีเมื่อกี้
ครับแต่ปีหน้านี่น่าจะจ้างคนขับแล้วล่ะ
สุดยอดเลย
น่าจะจ้างคนขับแล้วปีปีครับปีที่จะถึงเนี้ย
อ๋อ ปีหน้าปีนี้ใช่ไหม ฤดูกาลที่จะถึงนี้
ครับที่จะถึงเนี้ยจ้าง
ต้องหาคนขับแล้ว
จ้างคนขับ จะลงข้างล่างแล้ว ไม่ไหวมันเหนื่อยแล้วมันแก่แล้ว
ไม่ไหวเนาะ ที่แล้วผมเคยลุยเหมือนกัน
ครับมันเหนื่อยแล้ว
ปีนั้นอะโอ้โห
นี่ก็น่าจะตอนแรกว่าจะเปลี่ยนหมดนะข้างล่างปีนี้รอดูก่อน
เปลี่ยนหมดคืออะไร
ทั้งทั้งใบทั้งโซ่ทั้งอะไรแล้ว
นึกว่าเปลี่ยนทั้งเฟรม
ไม่ไม่ไม่ แต่ก็บางที
อันนี้ผู้ใหญ่เคยคุยกับเท่าแก่เนาะใช่ไหม คุยกับเท่าแก่เกษตรเลยอะ
ไหนครับ ครับเคยคุยกัน
ที่ว่าจะเปลี่ยนช่วงบนเนาะ
ครับ
ไม่เปลี่ยนแล้ว
แต่เขาแต่เขาก็ไม่ให้คำตอบเนาะแต่ว่า
เขาไม่ให้คำตอบเหรอ
ครับก็ตอนแรกก็บอกว่าให้เสมียนเขาประเมินดูว่ามันเท่าไหร่ก็
เราจะเอารถเราเข้าไปใช่ไหม
ครับ ก็จะเปลี่ยน
เครื่องปั๊มก็ใช้ตัวเดิม
ข้างบนข้างบนทั้งหมด ครับ
ก้อนตัวเดิมแต่ว่าอยากได้ช่วงบนใหม่
ตัวเดิน ได้ใหม่ข้างบนทีนี้ถามมาเท่าไหร่
เอาชุดไอ เอส เก้าพันเลยเนาะ
ครับก็ลองลองดูตอนแรกตีราคาดูก็ ไม่นั่น
เขาจะให้ไหม
แต่ไม่ แต่เขาก็บอกว่าให้ เจ้าที่ของที่อยู่ศูนย์สุรินทร์ไอ้นั่นอยู่แต่ว่า ก็ไม่เห็นเขาให้ข้อมูลเขาก็จะขายแต่คันใหม่ให้อย่างเดียว
เขาจะขายคันใหม่คันคันเก่าเขารับเทิร์นไหม
ตอนนี้ก็ ยังยังยังไม่คิดแต่คิดว่าน่าจะได้ซื้ออีก
ได้ซื้ออีก
ได้ซื้ออีกน่าจะปีหน้าประเมินดูก่อนปีนี้
ปีนี้ยังก่อนเนาะ
ต้องวางวางยังยังวางแผนก่อนว่าปีหน้าเนี่ย
ยังก่อน
เพราะว่าตอนนี้ลูกชายเรียนจบม หก แล้ว
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะ
เราจะได้ลุยแบบเต็มกำลัง
น่าจะได้ได้เริ่มใหม่เริ่มใหม่อีกทีนึง น่าจะปีหน้า
เพราะว่าก่อนหน้าปีเมื่อกี้เนาะผู้ใหญ่ก็ใช้สองคันอยู่
สองคัน
คันไทยเสง
ครับ
ที่ว่าขายไป
เปิดโคนชัย
ไอ้บ้านอะไรนะแถวแถวกระสังนั่นแหละแถวแถวบ้านผมอ่ะ
สั่งแล้วแต่ว่าแต่ว่าประโคนชัยเขาอยู่
พระพลาชัยหรือเปล่า
ไม่รู้ประโคนชัยเขาบอกว่าประโคนชัย
ยังไม่ถึงประโคนชัย
แต่เขาอยู่เขตประโคนชัยหรือเปล่า แต่ไม่รู้ว่าเขาประสบผลสำเร็จหรือเปล่า
เนาะ
ไม่ได้แวะไปถามครับว่าจะตามไปดู
เราก็ไม่ได้ตามไปดูเนาะ น่าจะได้อยู่มั้ง
น่าจะได้เพราะว่าเขาเคยใช้ไทยเซ็งมาก่อนครับได้
ใช่เขาเคยขับ ไทยเสงอยู่
แต่คันนั้นก็ดีดีทุกอย่าง
ดีเลยแล้วก็ขายไปแล้วเหลือคันนี้ปีเมื่อกี้ก็ได้ใช้คันเดียว
ครับแต่ว่า แต่คันเดียวมัน
ปีนี้ก็น่าจะคันเดียวก่อนเนาะ
คันเดียวก่อน
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ครับ แต่ปีนี้ก็จะเอาคนขับเข้ามา จะจ้างคนขับ
อืม
ลองดูแล้วทีนี้ก็จะจะเริ่มใหม่อีกทีนึง
ครับ วันนี้โรตารี่ยาวเท่าไหร่โอ้อย่างยาวเลยอ่ะ
สองเมตรยี่ สองเมตรยี่สิบ
อู้มันลากไหวเหรอ
ก็ของรุ่นรุ่นพวกนี้เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ขนาดนี้แล้วหกสิบก็ใช้กันนี่
สองเมตรยี่สิบ
ครับสองเมตรยี่สิบ
ยาวมากนะ
ครับ
ใส่พวกประมาณหกศูนย์เจ็ดศูนย์ได้นั่นเนี่ยโอ้โห
ครับด้วยการหมดเลย
ตัวนี้ เอ็ม ยู สี่เก้า ครับลากไว โอ้ เพราะว่ามันลากผ่านเจ็ดเนาะ
ครับ
ผ่านเจ็ดก็ประมาณ เอ็ม เจ็ดสิบ เลย อันนี้ใหม่เลยได้อุปกรณ์สามชิ้น
สามชิ้น
นี่ยังไม่ได้ใช้งานเลย
ยังยังยัง
ของผมก็ถอดใบไปแล้วแต่ยังไม่มีตังค์ซื้อใบใหม่
<laughs>
<laughs> ไปผู้ใหญ่มีอะไรให้ดูไหมรอบนี้
รอบนี้แล้วมี
บอกว่ามีรถอะไรจะขายอีก
มีมีรถเกี่ยวดี ซี หกสิบอยู่คันหนึ่ง
อยู่แถวไหนอ่ะ
ก็ไปอีกนิดเดียว
โอเค
ครับ
อู้ไปดันมาเยอะแล้วเนี่ย
เยอะแล้วเสร็จนาหนึ่งแล้ว
สียนตลกหมดแล้วครับ
ครับเสร็จนาหนึ่งแล้ว แต่มันมีงานแต่ว่ามันไม่ยังไม่ว่างก็ทำบ้างงานหลวงบ้างงานอะไรบ้างงานศพบ้างเดี๋ยวนี้งานศพก็เยอะ
อันนี้คอกคนข้าว
ครับ
รถผู้ใหญ่ก็ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับรถเกี่ยวเทรลเลอร์ รถไถมาใหม่แล้วก็ หกล้อดัม เราขายให้ผู้ใหญ่ได้หลายคันแล้วเนาะ
ครับ
ตั้งแต่
ได้หลายคันตั้งแต่
มานะหลายรอบ
กระบะมิซูตอนเดียวดัม
รถเกี่ยวก็ได้เนาะ
บะลอยรถเกี่ยว
รถเกี่ยวรถกระบะดัม
รถไถ
รถไถก็ได้
ครับ
ได้หลายคันเลยครับ อ่ะตอนนี้ยังไม่มีอะไรขายเนาะผู้ใหญ่ก็ถือว่ามาเยี่ยมเยียน
ครับ
นะครับไม่ได้เจอกันสักพักแล้ว ปกติก็จะมาเรื่อยๆครับมาเยี่ยมผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่มักจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆให้เราดูตลอดนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบๆหน่อย อันนี้
ท่อเก่า <laughs>
โอ้ นี่ครับ
ติดลมแล้วมัน
ตอนนี้เป็นยังไง
ก็เปลี่ยนใหม่แล้ว
อ๋อเปลี่ยนใหม่เหมือนเดิมเลย
ครับเปลี่ยนครับเหมือนเดิม
โอ้โห
ก็ไปทำอยู่ที่สุรินทร์นั่นแหละน่าจะร้านเดียวกันหรือเปล่าลูกชายก็ไปทำนะไม่รู้นะเนี่ย ก็ไปใส่อยู่สุรินทร์
อันนี้มันไปโดนอะไรรถจมหรือเปล่า
รถจม
อืม
จมแล้วก็
ไปเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วสวยเหมือนเดิม
เปลี่ยน ไปเปลี่ยนอยู่อยู่สุรินทร์น่าจะร้านที่ไปทำท่อหรือเปล่า ไปทำอยู่สุรินทร์นั่นนี่เอ้ยไปใส่อยู่สุรินทร์
ครับ ไปสุรินทร์เลย
ครับไม่ไม่ได้บอกด้วย เพราะว่า ไปวิ่งอยู่
อันนี้ซื้อสดมาเนาะ
ครับซื้อสดมาตัวนี้
เท่าไหร่นะครับประมาณแปดแสนหรือเปล่าแปดแสนกว่า
แปดแสนสาม ครับ
มันเป็นตอนเดียวเนาะ
ตอนเดียว
น่าจะได้ทุนแล้วมั้งเนี่ย
เครื่อง โอ้ วิ่งเอาแค่ใช้นะใช้ได้ครับ
รีโมทยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย โอ้มันเป็นรีโมท
รีโมท
โอ้สวยเหมือนเดิม
เป็นเบาะนอนแล้ว เบาะนอนต้องดูฝั่งนี้ถ้าเวลานั้นก็นอนในนี้แหละ
อ๋อนอนอย่างนี้เลย
ครับนี่ก็สั่งสั่งมาจาก
อ๋อเดี๋ยวไปดูครับฝั่งเรา อ๋อนอนหลับเหรอ ไม่ร้อนเหรอ
ก็ไม่พูดถึงว่าถ้า ถ้า
โอ้
ร้อนก็ เปิดแอร์บ้างอะไรบ้าง
อันนี้มีเครื่องเสียงพร้อมไหม
ไม่ไม่ได้ใส่แค่แค่สั่งแต่นี่มาเฉยๆ
ไม่ได้ใส่ โอ้โห เพราะแต่ว่านอนได้อยู่เนาะ
ครับได้เพราะว่าข้างหลังมันกว้างตรงนี้ นี่มันกว้าง
เราเอาขาเข้านู่นหรือเปล่าใช่ไหม
ครับนู่นก็ได้ไปนู่นก็ได้
ขาพัด
ครับนี่ก็เป็นที่นอนที่นอนใหญ่ไง
หลังเบาะแล้วก็ แต่ถ้าได้แคปก็มันน่าจะนอนดีกว่าใช่ไหม
ถ้าแคบมันก็แค่แค่มาตรงนี้ครับ
เรานอนในแคปเนาะ
ก็แล้วแต่แล้วแต่แต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยได้นอนหรอก
แต่นี่มันไม่มีแคป ไม่ค่อยได้นอน
ครับไม่ค่อยนอนมีแต่กลับบ้านกลับบ้านทุกวัน
ประมาณนี้ก็โอเคอยู่ มันเป็นเครื่องเสียงเนาะ
ครับเป็นตู้ลำโพง
อันนี้ก็เก็บของได้ใส่มุ้ง
ได้
โอ้ เข้าทาน
เราสั่งมาจากไหนไม่รู้ปากช่องหรือเปล่าครับสั่งมาปากช่องหรือเปล่า
สั่งมาใช่ไหม ใส่ได้พอดีเป๊ะเลย
ครับ ถูกตรงรุ่น
ตรงรุ่นเลยนี่เนาะ
ครับ
พี พี Car Audio เจแพนสั่งลุยอย่า ก็สวยนะ
ครับ
เข้าทรงเลย ก็ชั่วคราวเนาะเราไม่ได้นอนทุกวัน
ครับไม่ได้นอนทุกวัน เผื่อเผื่อได้นอน
เผื่อได้นอนนอนพักเที่ยงอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับทั้งปีก็ น่าจะได้นอนอยู่ที่เดียวละมั้งไม่ได้ไม่ได้ไปนอนทุกทุกที่นะยกเว้นไกลๆ
ครับ
ถ้าใกล้ๆก็จะกลับบ้าน
แต่ก็เข้าท่าใช่ไหมครับ
ถ้าใกล้ๆก็กลับบ้าน
รถดำ
ก็ถามว่านั่นไหมมันก็พอได้ถ้าขับเองเนาะ
พอได้
เหมือนเหมือนกับว่า หางานทำเองแบบนี้
ครับ
มันพอได้อยู่
โอเค
ครับ
ไปประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่จะพาไปดูรถเกี่ยว
ก็เกี่ยวต่ออีกครับผม
โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ